ทศพิธราชธรรมคือธรรมะหรือคุณธรรมของพระราชา ทศพิธราชธรรมนั้นมีอยู่สิบประการ ก็คือหนึ่งทานก็คือการแบ่งปัน การให้การเสียสละ สองศีลก็คือความประพฤติตนดีงามตามหลักศีลธรรม สามปริจาคะ ก็คือการบริจาคการเสียสละความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สี่อาชวะความเป็นคนซื่อตรง ตั้งใจจริงใจ ห้ามัทวะ ความเป็นคนอ่อนโยน มีเมตตากรุณาต่อคนอื่น หกตบะ ความเป็นคนมีตบะ มีเดช เป็นที่ยำเกรงของคนอื่น เจ็ดอโกทะความเป็นผู้ไม่โกรธ ก็คือเป็นผู้มีสติ รู้จักสงบระงับอารมณ์ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ความโกรธครอบงำจิตใจ แปด อวิหิงสา ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ทั้งทางกายและวาจาใจ เก้า ขันติ ความเป็นคนรู้จักอดทน อดกลั้น ต่อความเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก ต่อคำนินทาคำดูถูกดูหมิ่นของคนอื่น สิบ อวิโรธนะ ความเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม ก็คือไม่ห่างหายจากการประพฤติปฏิบัติธรรม คุณธรรมทั้งสิบประการนี้ เรียกว่า ทศพิธราชธรรม ก็คือคุณธรรมของ พระราชาผู้ปกครองประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพวกเรา ตั้งแต่ องค์รัชกาลที่เก้า จนกระทั่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน พระองค์ท่าน ก็ได้ดำรงตั้งมั่น อยู่ในทศพิธราชธรรมครบถ้วน ทั้งสิบประการ ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นเป็นพระกษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม และเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกอย่างแท้จริง เนื่องในโอกาสมงคลสมัยนี้ พวกเราชาวไทย จึงมีความปลาบปลื้มยินดี ถวายพระพรชัยแก่พระองค์ นับว่าเป็นมงคลของพวกเราชาวไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรม เป็นที่พึ่งของปวงประชา จึงนับว่าเป็นสิ่งที่พวกเราชาวไทย ควรที่จะสำนึกและระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ แม้กระทั่งคณะสงฆ์ทั้งปวง ต่างก็ซาบซึ้ง และได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยเป็นนิจ ดังนั้นจึงขอฝากให้พวกเราชาวไทยได้สำนึกในพระกรุณาของพระองค์ และได้เจริญตามรอยคุณงามความดีของพระองค์สืบไป ขอเจริญพร